คอนเสิร์ตใหญ่ที่เตรียมจะจัดขึ้นมาฝากกันอีกหนึ่งงานนะครับ งานนี้น่าจะถูก
ใช่ค่ะ
สาวกโดโจแหมย้อนกลับไปไกลเลย
เออค่ะ
นะครับสำหรับค่ายเบเกอรี่มิวสิกนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยอดีต 3 หัวเรือใหญ่นะครับแห่งค่ายเบเกอรี่นะครับเขาเตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ในชื่อสุกี้บอยสมเกียรติ
ค่ะ
Presents นะครับ BDAY Dance Party ให้ทุกคนได้เตรียมไปย้อนรำลึกความสนุกสนานกันแล้วล่ะครับ
ค่ะ
และก็แค่มีเพลงในแบบ Gay Night ขยับตัวเองไปกับ Gay Night ไม่ว่าเป็นเกย์หรือไม่เป็นมาเร็วมาฟังหน่อย ไม่ใช่กระเทยแต่นี่คือ Gay Night เรื่องอื่นให้ทิ้งมันไป It's alright.
ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจนะ นี่แค่ลีลาสุดพลิ้วของหนุ่มเบนนะครับใน
อา อา อันนี้เรียกน้ำย่อยเฉยๆใช่ไหม
แค่เรียกน้ำย่อยเฉยๆนั่นเองครับก็เป็นการเปิดตัวนะครับคอนเสิร์ตนะครับสุกี้บอยสมเกียรติ
โอ้โฮ
Presents BDAY Dance Party นั่นเองครับ ก็เป็นการย้อนความหลังกับคอนเสิร์ต
ค่ะ
BDAY อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ครบรอบ 10 ปีของค่ายเบเกอรี่นะครับ และก็เป็นการลาออกจากการเป็นผู้บริหารของทั้ง
ค่ะ
3 คนอย่างสมเกียรติสุกี้แล้วก็บอย
อืม
โกศิยพงศ์อีกด้วยครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาจะขอดึงแนวดนตรีนะครับที่ทำให้ทุกคนนั่งไม่ติดนะครับไปดิ้นกับพวกเขาเนี่ยที่รับประกันความมันโดยศิลปินรับเชิญ
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในศิลปินรับเชิญนั้นเนี่ยต้องบอกว่าขาดไม่ได้ก็คือ2สาวโบจอยจากไทอัมคิงดอมนั่นเองครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องซ้อมก็พร้อมโชว์แล้วนะครับสำหรับ2 คนนี้
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮค่ะ
แต่ถ้าเป็นงานเพลงและคอนเสิร์ตของทั้งคู่นั้น ก็คงต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ซ้อมกันแล้ว แต่ว่า
อืม
ช่วงหลังก็ห่างกันไปนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะครับ
ค่ะ
มีอัปเดตผลงานของทั้งคู่มาฝากกันด้วยครับ
ค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็ต้องเป็นการกลับมาร่วมงานอย่างเต็มรูปแบบกับ TK แล้วก็พี่สมเกียรติอะค่ะก็คือจะมีการ arrange เพลงใหม่ แล้วก็ต้องบอกว่าแอบฟังมาบ้างแล้วก็มันมาก
แล้วก็โบพร้อมตลอด พร้อมตลอด
ๆค่ะ
ก็คืออยากให้เพื่อนๆมาสนุกกันด้วย
ถ้าเป็นในนาม Triumph Kingdom เพลงใหม่คงไม่ได้ทำค่ะณตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย จริงๆ แค่เพลงเก่าก็น่าจะสนุกแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
คิดถึงเราก็หยิบเพลงเก่ามาฟังได้
เราไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกันมาค่อนข้างนานแล้วอะค่ะเพราะว่าจริงๆ คนก็คิดถึงในตอนที่เราเป็น Triumph Kingdom สมัยก่อน ช่วงเวลาที่โตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับผลงานอาจจะไม่ได้